สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการปลดล็อกรายเดือน Samsung เอ สามสิบเอ็ด นะครับ หรือว่า SM เอ สาม หนึ่ง ห้า จี นะครับ ไฟล์นะครับมีใน support อยู่แล้วนะครับ ไฟล์จะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดวิดีโอตัวอย่างไว้ โอเค ไฟล์ตัวนี้มีอยู่ใน support RomThaiCenter อยู่แล้วนะครับ เพิ่งอัปเดตไปวันนี้ จริงๆ อัปเดตทำไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งอัปเดตเพิ่งมีเครื่องมาทดสอบทำวิดีโอนะครับ ก็มาที่ support RomThaiCenter นะครับ มาที่ Samsung Folder ROM Unlock เอ็ม ดี เอ็ม Grab Taxi Payment Lock นะครับ A Series แล้วก็เลือกให้ตรงรุ่นนะครับ เอ สาม หนึ่ง ห้า จี นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ สาม หนึ่ง ห้า จี นะครับ Binary นะครับ ตรงนี้นะครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง หมายความว่าตัวนี้เป็นเครื่อง ยู หนึ่ง นั่นเอง ยู หนึ่ง ไฟล์ตัวนี้รองรับอะไรบ้าง ไฟล์ตัวนี้ เอ สาม หนึ่ง ห้า จี ยู หนึ่ง นะครับ ก็คือรองรับไม่ว่าจะมา Android อะไรก็แล้วแต่ขอให้เครื่องเป็น ยู หนึ่ง เนี่ย ใช้ไฟล์ตัวนี้ปลดล็อกรายเดือนได้เลยนะครับ อ่ะด้านล่างครับมีเงื่อนไขไว้ให้ว่า Flash ด้วย Odin นะครับ Flash via Odin นะครับ ความต้องการของเขาคือสถานะ เอฟ อาร์ พี ต้องเป็น off โอ อี เอ็ม ต้องเป็น off แล้วก็ เค จี ต้องเป็น unlock เท่านั้นนะครับ ความต้องการของเขานะครับ อ่าก็มีโน้ตไปว่า just use RTC tool นะครับ ก็คือใช้ RTC tool แค่ clear Knock Guard to complete แค่นั้นเอง เราก็จะได้สถานีสถานะแบบนี้แล้วนะครับ ในการ flash ROM ตัวนี้นะครับ โอเค ROM ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว มันก็จะเป็นไฟล์เหมือนไฟล์ศูนย์นั่นเอง สี่ไฟล์นะครับ แต่ว่าสถานะของเครื่องนั้นยังเป็น on on lock นะครับ ไม่ใช่สถานะที่ตัวไฟล์นั้นทำงานได้ สถานะต้องเป็น off เอฟ อาร์ พี ต้องเป็น off นะครับอ่ะสถานะ เอฟ อาร์ พี ตรงนี้เป็น on นะครับ ไม่ได้ สถานะ โอ อี เอ็ม เป็น on ไม่ได้ เค จี เป็น lock ไม่ได้นะครับ ไม่รองรับการใช้ไฟล์นี้ ไฟล์นี้เขาแจ้งเลยว่าต้องการสถานะ เอฟ อาร์ พี เป็น off นะครับ ต้องการสถานะ เอฟ อาร์ พี เป็น off อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมให้ดูตรงนี้จะได้ชัด ตัวตัวโปรแกรมแจ้งว่าสถานะ เอฟ อาร์ พี จะต้องเป็น off นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยัง on อยู่ สถานะ เค จี โอ อี เอ็ม ต้องเป็น off แต่ว่าเครื่องตัวนี้ยัง on อยู่ สถานะ เค จี ต้องเป็น unlock แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น lock อยู่นะครับ สถานะ เค จี เป็น lock เนี่ยก็ได้แก่ checking complete อันนี้ครับ เรียกว่าสถานะ เค จี unlock นะครับ ก็ตรงนี้ก็โน้ตไว้ว่า just use RTC tool ก็คือเพียงใช้แค่คุณใช้ RTC tool เนี่ย ใช้คำสั่ง Samsung Knock Guard to complete เนี่ย ก็จะเป็นสถานะที่ ไฟล์ตัวนี้ต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เปิดโปรแกรม RTC TOOL ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก เปิดมาอยู่หน้าแรกนะครับ เรามาเลือก MediaTek นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็น ซี พี ยู เอ็ม ที เค นะครับ ตัวเครื่องนั้น จำเป็นจะต้องแกะเครื่อง Test Point นะครับ อันนี้ผม ให้ดูก่อนว่าสถานะมันล็อกนะครับ เราก็ แกะเครื่องก่อนเลยครับ สถานะล็อกก็คือติดรายเดือนแน่นอนนะครับ ถ้าเปิดเครื่องก็คือติดล็อกรายเดือน อันนี้ผมแกะไว้แล้วนะครับ แกะเครื่องมานะครับ ด้านสำหรับรุ่นนี้นะครับ test point จะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังบอร์ดที่เราคือไม่ใช่ด้านนี้อีกต้องพลิกอีกด้านหนึ่ง นะครับ ผมก็จะแกะ แกะหมดเลยนะครับ เหลือแต่ สายแพรติด ยู เอส บี ไว้แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะพลิกนะครับ นี่นี่คือเทคนิค ของใครของมันนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมทำคนเดียว ผม ใช้แค่สองมือ ผมก็จะเสียบแบบนี้ นะครับ เสียบ เสียบลักษณะนี้ไว้นะครับ ให้สายแพรให้สาย ยู เอส บี มันมันค่อมตรงนี้ไว้ให้มันล็อกไปตัวมันเองนะครับ ส่วนปลายสาย ยู เอส บี นั้นรอเสียบเข้าคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ตัว ตัวไฟล์เราโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าความต้องการของเขาก็คือจะต้องเคลียร์สถานะ ให้เป็น off off แล้วก็ unlock นะครับ ผมก็ มีโน้ตว่าต้องให้ใช้ในส่วนของ Samsung Service มาที่ MediaTek นะครับ Samsung แล้วก็ อ่า Media MediaTek แล้วมาที่ Service นะครับ มาที่ Samsung Knockout เลือกสถานะเป็น Complete แบบนี้นะครับ กด Perform Job ครับ ที่ตัวเครื่องก็แค่ จิ้ม Test Point นะครับ Test Point เดี๋ยวเราจะผมจะมีรูปให้ต่างหากหรือว่าดูใน Google ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่หาไม่ยาก อ่ะจิ้ม Test Point เสร็จปุ๊บ ผมก็เสียบสาย ยู เอส บี อีกด้านหนึ่ง โปรแกรม Detect ผมก็ปล่อยนะครับ อ่านะครับ จะเห็นว่าตัวโปรแกรมนั้น Change Knockout เป็น Complete เรียบร้อยนะครับ ก็คือปลดล็อก เค จี เรียบร้อย แล้วก็ปลดล็อก Bootloader ในตัวในคำสั่งเดียวนะครับ ก็คือทำแค่นี้ เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ RTC TOOL เราจะพยายามทำขั้นตอนให้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่า คนไทยชอบอะไรที่มันง่ายๆโอเค หลังจากที่ผม เคลียร์ Knockout เป็น Complete แล้วนะครับ ตัว ขั้นตอนการเคลียร์เนี่ย ตัวโปรแกรมจะ unlock bootloader ให้อัตโนมัตินะครับ ก็ประกอบเลยนะครับ จริงๆประกอบ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการ patch คือต้อง test point อีกรอบหนึ่งผมก็ยัง ยังไม่ขันน็อตนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะ เสาอากาศเนี่ยจริงๆไม่ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผมยังไม่ใส่แล้วกัน ผมประกอบไปแค่นี้ก่อนแล้วก็ปิดฝาหลังเพื่อผมจะกด volume ขึ้นลงเสียบสายเพื่อเข้าโหมด download mode นะครับ กดขึ้นลงครับเสียบสายค้างไว้ นะผมย่อตัวนี้ไปก่อน นะครับย่อตัวนี้ไปก่อน อ่าโอเคตรงนี้จะเห็นแล้วนะครับเห็นเห็นเห็นความผิดพลาดของผมเอง ก็คือว่า เดี๋ยวให้ดูนิดนึง อืม กล้องไม่โฟกัสอีก อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ว่า เพื่อให้ เห็นการทำงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ความผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับบอกว่าจำเป็นจะต้องให้ เอฟ อาร์ พี เป็น off โอ อี เอ็ม เป็น off เค จี เป็น unlock นะครับ ตอนนี้เรา unlock อ่าเราใช้คำสั่ง clear เค จี ไปนะครับสถานะเป็น complete เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวอร์ชันถัดไปผมจะใช้คำสั่งนี้คำสั่งเดียวนะครับให้มันเคลียร์ทุกอย่างเลย นะครับตอนนี้ โอ อี เอ็ม เป็น off แล้วนะครับสถานะ เค จี เป็น unlock แล้วแต่ว่า เอฟ อาร์ พี ยัง on อยู่นะครับ เอฟ อาร์ พี ตรงนี้ยัง on อยู่ ซึ่งยังไม่ตรงเงื่อนไขก็จำเป็นจะต้องปลดล็อก เอฟ อาร์ พี ให้เป็น off อีกก็คือถ้า off off แล้วก็ unlock เนี่ยเราจะแฟลชไฟล์นี้ได้นะครับ ผมก็ต้องแกะเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเวอร์ชันถัดไปเนี่ยผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลิกเดียวนะครับทุกอย่างจะเป็น off off แล้วก็ unlock แล้วก็แฟลชไฟล์ได้เลยนะครับก็ ค่อยๆพัฒนากันไปนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็เข้าใจหลักการว่า ทำไมมันถึงแฟลชและ error นะครับทำไมถึงแฟลชแล้วไม่เข้าอ่ะแต่ผมแฟลชให้ดูตรงนี้ก่อน แต่ผมว่ามันน่าจะอาจจะแฟลชเข้านะครับแต่ว่ามันมันไม่ตรงเงื่อนไขเอางี้แล้วกันผมเคลียร์ให้มันชัวร์ๆก่อน ผม เคลียร์ค่า เอฟ อาร์ พี ให้เป็น off นะครับ off off unlock เหมือนที่ ตัวหน้าเว็บเขาต้องการนะครับว่าไฟล์นี้ต้องการ off off unlock นะครับ โอเคเปิดโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มาติด เอฟ อาร์ พี นะครับแล้วก็มาที่ user log clear เอฟ อาร์ พี log นะครับ Perform job แล้วก็จิ้ม test point นะครับจิ้ม test point ผมจิ้ม test point แล้วเสียบสาย ไม่ต้องใส่แบตนะครับทำแค่นี้อ่ะ โปรแกรมวิ่งก็ปล่อย test point โอเคตัวโปรแกรม clear เอฟ อาร์ พี เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเข้าดาวน์โหลดโหมดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า สถานะเป็นไปตามที่ตัวไฟล์นั้นต้องการหรือยังนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับทำสำหรับช่าง ซ่อมมือถือที่มีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ ก็ ผมมองว่า ก็ถ้าเป็นช่างมือถือจริงๆเนี่ยจะต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า อะไรคือ เอฟ อาร์ พี อะไรคือ อะไรคือ โอ อี เอ็ม อะไรคือ เค จี state นะครับสถานะจะต้องพร้อม นะผมขึ้นลงเสียบสายเพื่อเข้าโหมดดาวน์โหลด อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สถานะเป็น off off complete เดี๋ยวนะ ผม หากล้องที่มันมีคุณสมบัติ ที่ผมต้องการยังไม่ได้เลยนะครับ ใครมีความรู้เรื่องกล้อง ก็แนะนำมาได้นะครับ จริงๆมันโฟกัสแหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามุมแสงมันไม่ได้หรือว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวเนาะไม่เป็นไรนะครับ วิดีโอนี้จะยาวหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนนั้นเห็น ความชัดเจนนะครับ ผมยอมเสียเวลาได้ นะครับ เห็นไหมครับว่า สถานะ เอฟ อาร์ พี เป็น off แล้วนะครับ สถานีนี้ เอฟ อาร์ พี ตรงนี้เป็น off สถานะ โอ อี เอ็ม เป็น off สถานะ เค จี เป็น unlock ก็คือ complete ก็คือ unlock นั่นเอง อ่ะ เท่ากับสถานะ ถูกต้องตาม ที่ไฟล์นั้นต้องการแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถแฟลชผ่าน Odin ได้เลย เปิด Odin ขึ้นมาเหมือนทั่วไปนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์สี่ไฟล์เข้าไป สั่งสตาร์ทได้เลยครับ อ่ะโอเคครับ จะเห็นว่าหลังจากที่เรา flash ROM remove เอ็ม บี เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะเข้าหน้าเมนูได้นะครับ แต่ว่ายังไม่จบขั้นตอนนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากสถานะเฟิร์มแวร์ ROM ก็คือเหมือน ROM ศูนย์ทั่วไปเลยนะครับ เป็น ROM ปกตินะครับ เปิดมาจะมีโลโก้ว่าปลดล็อกบูทนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่เราต้องทำก็คือใช้ อาร์ ที ซี เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราจะใช้ในส่วนของ Patch Samsung อาร์ ที ซี นะครับ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ล็อกนั่นเองนะครับ ป้องกันไม่ให้กลับมาล็อกนะก็ต้องแกะเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ
มาเครื่องเก่าที่ใช้อยู่ครับ
ใช้อยู่
ผมย้ายมาเครื่องนี้ใช่ไหม
ย้ายเลย
ได้เลยเดี๋ยวเราขอเครื่องเก่า
ครับเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ เราต้องแกะเครื่องเพื่อเคลียร์ค่าสถานะให้เป็น
เปิดไม่ได้เลยครับ
อ่า unlock ทุกอย่างนะครับ
แล้วก็
นี่ผมก็ test point รอบหนึ่งใช้คำสั่งสุดท้ายนะครับ เมนูสุดท้ายที่เราจะจบงาน Patch Samsung อาร์ ที ซี ครับ Perform Job ครับ ที่ตัวเครื่องก็จิ้ม Test Point Connect ยู เอส บี โปรแกรม Detect ผมปล่อยนะครับตัวโปรแกรมก็เริ่ม patch นะครับ ก็จะเคลียร์ข้อความให้ด้วยนะครับ เคลียร์ เอฟ อาร์ พี ให้ด้วย แล้วก็ patch อาร์ ที ซี ให้เรานั่นเองนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็ประกอบเครื่องส่งงานได้เลยนะครับ จริงๆหลังจากมันบูตมาจะอาจจะติดหน้า Recovery นะครับ ให้เรา Wipe Data ก็คือเลือกมาที่ Format Factory นะครับ แค่นี้นะครับ ก็จบขั้นตอนการปลดล็อกรายเดือนนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องบูตมาสักครู่นะครับอ่ะโอเคครับ หลังจากที่เรา patch Samsung อาร์ ที ซี เรียบร้อยเครื่องก็จะสมบูรณ์นะครับปลดล็อกสมบูรณ์พร้อมส่งงานได้เลยนะครับ ก็สังเกตง่ายๆว่าโลโก้ตอนบูตเครื่องที่ขึ้น Unlock Loader นั้นจะหายไปนะครับ แล้วก็ตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะเป็นเฟิร์มแวร์จาก อ่าในส่วนของ เอ พี นะครับจะเห็นว่าเป็น เอ สาม หนึ่ง at ROM ไทยนะครับ ก็คือหมายความว่า ROM นั้นทำงานปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ patch เนี่ย ROM ยังเป็นเหมือน ROM ศูนย์ปกติธรรมดาเดิมๆนะครับ ตอนนี้ก็ ต่อ Wi-Fi ส่งงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทวนวิดีโอให้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมทำวิดีโอนั้นนะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาบ้าง สายหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ขั้นตอนก็ยังยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ เราจำเป็นจะต้อง ไม่ว่าเครื่องจะมาสถานะล็อกแล้วหรือไม่ล็อกนะครับ เราก็ต้องโหลดไฟล์ ไฟล์ตัวนี้นะครับเอานี่ Facebook ใครวะ โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัว ตัวนี้ที่อยู่ใน support เรานะครับ ก็คือไฟล์ Samsung ROM Remove เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ A Series แล้วเลือกรุ่นให้ตรงนะครับ ตัวนี้ไฟล์รองรับ ยู หนึ่ง นะครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นวิดีโอแล้วว่าเช็คยังไงเป็น ยู หนึ่ง อ่าไฟล์ตัวนี้นะครับแฟลชด้วย Odin นั่นเองนะครับ โดยจำเป็นจะต้องสถานะต้องเป็น โอ อี เอ็ม off O เอฟ อาร์ พี off โอ อี เอ็ม off เค จี unlock นะครับ เท่านั้นถึงจะแฟลชไฟล์นี้ได้ ก็ไม่ยากนะครับ จะทำให้สถานะนะตรงนี้เป็นแบบนี้ก็คือใช้ RTC TOOL นะครับ ไปโดนอะไรอีกแล้ว ช่างมัน นะครับ ก็สถานะก็คือเราจำเป็นจะต้องมาเลือกในฟังก์ชัน Samsung Knock Guard นะครับ แล้วก็เลือก เป็น Complete นั่นเองนะครับ ผมก็โน้ตตรงนี้ไว้นะครับ Samsung Knock Guard นะครับ ให้เท่ากับ Complete นะครับ Samsung Knock Guard ต้องเป็น Complete นะครับ ข้อหนึ่ง นะครับ เราใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่อะไร นะครับ เพื่อให้ เอฟ อาร์ พี เท่ากับ off โอ อี เอ็ม เท่ากับ off แล้วก็ เค จี เท่ากับ unlock นะครับ ครับขั้นข้อแรกนะครับที่เราทำคือ ใช้ในส่วนของ Samsung Knock Guard นะครับ ให้เป็น Complete ตรงนี้นะเมนูแรกนะเพื่อให้ เอฟ อาร์ พี off โอ อี เอ็ม off เค จี off นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ หลังจากใช้คำสั่งนี้ปุ๊บเนี่ย เอฟ อาร์ พี มันยังไม่ off เราก็มา unlock เอฟ อาร์ พี อีกรอบหนึ่งตามวิดีโอหัวข้อเริ่มต้นนะครับ ข้อสองก็คือ flash ROM นะครับ flash ROM flash ROM ด้วย Odin นะครับ ตอนทำวิดีโอนี้ก็เริ่มมีอาการเริ่มดื่มไปเยอะหน่อยนะครับอาจจะ ผิดพลาดบ้างขออภัยนะฮะ โอเค ROM ก็โหลดมากันหน้าตานี้แฟลชผ่านโอดินธรรมดาของเรานั่นเองเข้า download mode เลือกไฟล์มาสถานะเป็นแบบนี้ยังไงก็แฟลชเข้าแน่นอนนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือ patch Samsung เอ ที ซี จบนะครับใช้แค่สามขั้นตอนนี้นะครับ ก็ ลองดูวิดีโอให้จบสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะทำ ประมาณนี้นะครับทุกรุ่นเลยผมจะจะรวบรวมขั้นตอนให้เหมือนเหมือนกันหมดคือง่ายซัมซุงมาจำมาทำแค่นี้ นั่นเองนะฮะในสำหรับซัมซุง ทุกรุ่นก็ทยอยอัปเดต ROM ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบขั้นตอนการนำเสนอปลดล็อกรายเดือน Samsung A สามสิบเอ็ด นะครับ เอส เอ็ม เอ สาม หนึ่ง ห้า จี นะครับ เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ